จากกรณีสุดตะลึงที่ประจวบคีรีขันธ์ที่มีญาติผู้เสียชีวิตนับสิบราย ตามหาร่างแต่กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย จนมูลนิธิสว่างประจวบเตรียมจะแจ้งความโรงพยาบาล ฐานเข้าข่ายค้าศพ ล่าสุด ประธานมูลนิธิจาก สามร้อย ยอดได้ออกมายืนยันว่าศพทั้งหมดอยู่ที่ผมนี่แหละ เขายังเปิดเผยอีกว่าโรงพยาบาลประจวบเป็นฝ่ายติดต่อมาเองเลย โดยให้เหตุผลว่าที่เก็บศพเต็ม ขอให้ช่วยมารับไปดูแลหน่อย ซึ่งเขาก็มีเอกสารยืนยันครบถ้วนทุกอย่าง เขาบอกว่าถ้ามาพูดกันดีๆ ผมก็พร้อมคืนให้ แต่ถ้ามาบีบบังคับ ผมไม่คืน พร้อมท้าให้ไปฟ้องโรงพยาบาลเอาเอง และยืนยันว่าไม่มีเรื่องค้าศพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังท้าให้มาเปิดดูศพได้เลย ว่าอวัยวะยังอยู่ครบ สรุปก็คือ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าศพอยู่ที่ไหน แต่คำถามใหญ่ที่ทุกคนรอคำตอบก็คือทำไมโรงพยาบาลถึงไม่ทำตามข้อตกลงเดิมกับมูลนิธิในพื้นที่ และทำไมถึงเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดจนวุ่นวายกันขนาดนี้ ซึ่งตอนนี้ทุกฝ่ายก็ต้องรอฟังคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลครับ